สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ปัญหาเกี่ยวกับแอร์รถยนต์นะครับที่พบเจอในหน้าร้อนนะครับ อันดับแรกที่เจอกันบ่อยสุดเลยคือความร้อนขึ้นหรือว่าแอร์ออกแต่ลมนะครับแอร์ออกแต่ลมเนี่ยคือสาเหตุมันอาจจะเกิดได้จากแผงคอนเดนเซอร์เนี่ยระบายไม่ได้พัดลมอาจจะเสียมีการอุดตันมีฝุ่นที่คอนเดนเซอร์เยอะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการลองเช็คดูที่พัดลมที่แผงคอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็สามารถล้างแผงคอนเดนเซอร์ได้สามารถปรึกษาช่างในการล้างได้นะครับอันถัดมาก็คือภายในห้องโดยสารมีกลิ่นอับนะครับเราก็จะสามารถดูได้ด้วยการดูที่กรองแอร์ตันหรือเปล่าหรือว่ามีฝุ่นเยอะไหมห้องโดยสารเรามีฝุ่นเยอะไหมถ้าแก้ปัญหาที่กรองแอร์แล้วยังมีกลิ่นอับอยู่ข้างในเป็นเมือกหรือว่ามีสิ่งสกปรกเข้าไปสะสมภายในตู้เยอะอาจจะต้องล้างตู้นะครับแอร์ไม่เย็นแอร์ออกแต่ลมดูที่น้ำยาแอร์ก่อนนะครับกับความร้อนภายในเครื่องขึ้นหรือว่ามีการระบายไม่ได้หรือว่าน้ำยาแอร์หมดแอร์ก็จะออกแต่ลมเหมือนกันนะครับสามารถปรึกษาช่างได้นะครับในการดูน้ำยาแอร์หรือว่าตาม trick ที่เคยให้ไปนะครับสามารถเช็คดูอย่างง่ายไปก่อนได้นะครับถ้าเช็คดูด้วยตัวเองแล้วแล้วยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับไปที่อู่ใกล้บ้านท่านหรือว่ามาที่อู่โอมอิเล็กทริกได้นะครับ